สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่สวยอะ
คุยกับใครคะนั่นน่ะ
หนูคุยกับน้องค่ะ
อ๋อน้องอันนี้อยู่บ้านเหรอคะ
ค่ะมันหอเหรอคะ
วะ ใช่เหมือนหอ
<laughs>
น้องอ่ะเราไอไปมหาลัยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
มมปลายเหรอ
ค่ะ
ใช่เหรอมหกเหรอ
หนูอยู่มสี่ค่ะ
สาระ
ทำไมพี่ทำหน้าแบบนั้น
เพราะเรา
คือหน้าหนูหน้าแก่เหรอ
ไม่ใช่แก่ค่ะอาจจะเป็นเพราะเราแต่งหน้ามันเลยดูสวยมากเลย
วิ
เฮ้ยแหมพี่ก็พูดไป
พอพอ เอาจริงๆพอสวยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบเป็นแบบเด็กมห้ามหกมหาลัยอะไรอย่างงี้เลย
ที่เขาแต่งตัวแบบนั้นนะ
จริงป่ะมสี่จริงป่ะ
จริงหนูไม่ได้โกหก
ว้า ว้าวอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อยู่อุบลค่ะ
อุบลอุบลอ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้คือพี่พี่ stream ปะเนี่ยหรือว่าอะไรหรือว่าทำอะไรคะเนี่ย
ไม่ได้ stream ค่ะแต่อัดเป็นคลิปอยู่
วิ
โอ้
ลงช่องด้วย
คุยกันไหมล่ะคะอัดเป็นคลิปอยู่จะเอาไปลงอีกทีหนึ่ง
เอาไปลงอะไรนะ
YouTube
จริงเหรอ YouTube เลยเหรอ
ใช่ YouTube เลย
ไหนต้องขอพิกัดแล้วต้องขอพิกัดแล้วอย่างนี้อ่ะ
ได้สิแต่ต้องคุยกันก่อนอะ
เอ้า
<laughs>
เร็ว
ได้ไหมถ้าคุยก่อนไง Exchange ถ้าคุยเดี๋ยวให้ช่อง
ๆโอเคฉันจะไปฟอ
อ่ะโอเคแสดงว่าลงได้ใช่ไหมคะ
ลงได้ค่ะลงได้
อ่ะ อันดับแรกค่ะน้อง น้องอ่ะน้องทั้งคู่เลยค่ะชื่ออะไรคะ
หนูชื่อปามี่ค่ะ
บาร์บี้
เออชื่อปามี่
ปามี่ปามี่
ใช่ค่ะ
น้องชื่อ
ข้างหลังชื่ออะไรชื่ออะไร <laughs> เขิน
เขินนะคะอ่ะปามี่
ชื่อเฟส ใช่ค่ะ
สรุปน้องจะแนะนำตัวให้พี่ฟังไหมคะ
<laughs> ตรงนี้น่าจะไม่
ไม่นะคะโอเคงั้นก็ดูพี่คุยกับพี่ปามี่ไป
ชื่อ ชื่อชื่อเฟรชชี่ค่ะ
เฟชชี่ อันนี้อาจจะโกหกพี่ตั้งแต่เด็กเลยนะคะอ่า
ค่ะ
<laughs> อ่าไม่โกหกค่ะ
ปามี่ ปามี่เขาบอกว่าหมูยออุบลเนี่ยอร่อยจริงไหมปามี่
อาจจะไม่
อาจจะไม่ใช่ไหมปามี่อย่างหมูยออุบลอย่างเงี้ยมีแฟนหรือยังคะ
อาจจะไม่รู้ อ่า
<laughs>
<laughs>
คะปามี่
ให้เก็บระวังนะ
อาจจะยัง
อาจจะยังแปลว่า
ไม่มีไม่แปลว่าไม่มีค่ะ
ไม่มี เลิศมากนะคะปามี่เราสวยเราต้องโสดนะคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่ชอบหน้าม้าห้าเส้นน้องจังเลย
<laughs>
<laughs>
มันยาวก็เลยไม่ได้ตัดเพิ่มค่ะขี้เกียจ
เอ้ยแต่มาดูมีอะไรให้มองดีจังเลยค่ะปามี่
เอองั้นเพิ่มเป็นสิบเส้นก็ได้
อ่ะปามี่สนใจเปิดวาร์ปไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
จัดมาค่ะปามี่
P L
พิมพ์มาไหมคะพิมพ์มา
อันนี้ก็คือ stream เหรอคะมี TikTok ไหมคะเนี่ยคือต้องมี TikTok แน่แหละ
ทำ YouTube เป็นหลักค่ะ
แล้วพี่ไม่เล่น TikTok เหรอคะ
พี่เล่นค่ะแต่พี่ทำ YouTube เป็นหลักค่ะ
ต้องขอช่องแล้วนะคะหนูตกลงกันแล้วคือที่ต้องให้ช่องหนูออก
น้อง ให้อยู่แล้วค่ะให้อยู่แล้วน้องปามี่รู้ไหมคะทำไมพี่ถึงไม่เล่น TikTok
ทำไมคะ <laughs>
น้องว่ามันจะแบนพี่ไหมคะ
ก็อาจจะครบเซตเกินไปค่ะ
ใช่มันแบน
ต้อง ต้องลดต้องลดความต้องลดความแซ่บลงนิดนึง
ใช่แล้วมันแบนพี่ค่ะน้องปามี
นะคะ
ว้าว
่น้องปามี่เล่น TikTok เหรอคะ
<laughs> เล่นค่ะ
ใช่ใช่ไหม
<laughs> เล่นค่ะ
เต้นเต้นลงใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ได้เต้น
แล้วผู้ติดตามน้องมาจากไหนสองพันกว่าคะ
ก็หนูเล่นไอจีมานานแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรไม่ใช่หรอทำไมมันเยอะจังล่ะ
ก็ลงค่ะแต่ว่าไม่ได้เต้นลงเต้นไม่ได้แม่แม่แม่จะ
แม้จะห่วงเอาแต่ผู้ติดตามมันมาเยอะนะคะมันมาจากไหนอ่ะถ้างั้นอ่ะ
แม่จะตี แม่ห่วง อาจจะมาจาก TikTok ค่ะ
ว้าวเลิศมากเลยค่ะไม่ได้เต้นแล้วเราลงอะไรอะ TikTok อะ
ก็แบบ lip sync ทั่วไปอะค่ะไม่ได้เต้น
ว้าวเลิศมากเลยค่ะนี่พี่เจอคนดังเหรอคะเนี่ย
พี่ปาพี่สั่งโอ้ยอยากขึ้นละ
<laughs> ไม่ค่ะไม่ดังก็คนธรรมดานะคะไม่ได้มีอะไรแล้วพี่จะให้ทูบหนูได้หรือยังคะ
อ่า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  exchange exchange
พิมพ์หน่อยค่ะพิมพ์หน่อยค่ะเออเดี๋ยวจะไปฟอร์
พิมพ์ค่ะพิมพ์ เรียนสายอะไรคะเนี่ย
ให้ถ่ายคิดพี่คิดว่าหน้าแบบหนูนี่จะเรียนสายอะไร
ภาษา
ไม่ค่ะ
วิทย์คณิตเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าวอยากไปมหาลัยไหนคะแผนไว้ยังม สี่อีกอีกไกลอยู่นะ
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกหมกด้วยถูกไหม
ไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่ติด
ไม่เห็นเป็นไรเลยเยอะแยะไปที่แบบพูดคุยกันนู่นนี่นั่น
อ่าธรรมศาสตร์ค่ะ
อ่ามอทอก็ลองดูค่ะก็ไม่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 มีปัญหาอะไร
แล้วพี่อายุเท่าไหร่คะหนูถามได้ไหม
พี่ปีสองค่ะ
มหาลัยอะไรคะ
ให้น้องชายค่ะที่มันเลิศเลิศในปทุมอ่ะ
มอรังสิต
มอรังสิตอันอันอาจจะลายนิดนึงแต่ว่ามันจะ
บียู
ใช่แล้วค่ะน้องปามี่บียูค่ะ
แล้วพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
พี่ชื่อเวฟค่ะน้องปามี่
แล้วคือไม่มีแฟนเหรอ
เวฟค่ะน้องปามี่ไม่มีแฟนหรอใช่ไหม
<laughs> แล้ว ใช่ค่ะ
พี่มาหาแฟนอยู่ค่ะแล้วเหมือนจะเจอแล้วด้วย
สั่งให้หนูนี่ละเร็วๆสั่งให้หนู
<laughs> เดี๋ยวเพิ่ง
คะทำไมน้องปามี่สวยจังเป็นลูกครึ่งปะ
ไม่ค่ะไทยแท้
เฮ้ยทำไมหน้าเราโค้งหน้าเราสวยจังวะอันนี้คือ
มันน่าอ้วนอ่ะพี่
อันนี้คือพี่มองทะลุเครื่องสำอางไปเลยนะเว้ยคือโครงหน้าเรามันสวยมากเลยอะ
พี่เขาซื้อเครื่องสำอางเยอะมาก
มันน่าอ้วนอ่ะพี่
นั่นแหละมันสวยอะคือมันมันมันเป็นกลมที่สวยมากเลยแล้วคางก็อย่างงี้อะ
<laughs>
ตาก็สวยปากก็ยิ้มสวยอะ
แต่หนูไม่ชอบนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันอ้วนเกิน
หรอไม่อ้วนนะพี่ว่าพี่ว่าน่ารักเลยนะใช่ใช่
อาจจะยัง
หน้าเหมือนแฟนพี่ในอนาคตเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ว้าวเลิศค่ะน้องปามี่
เลิศมากแม
ใช่
่
น้องปามี่อุบลถูกไหม
ไม่ได้อยู่บนค่ะหนูโกหก
อยู่จังหวัดอะไรคะ
พิกัดลับค่ะพิกัดลับความลับ
พิกัดลับอ่ะ
ขึ้นต้นด้วย
เอ้ยทำไมก็อย่าไปบอกเขาสิ
ขึ้นต้นด้วยอะไรคะขึ้นต้นด้วยอะไร
<laughs> ไม่ไปบอกเขาสิ
เท
ใช้ ได้ได้อยู่ในปริมณฑลกรุงเทพไหม
หนู
ไม่ค่ะหนูอยู่อีสาน
อ๋อโอเคโอเคโอเคหรือว่าแบบอยู่ปริมณฑลกรุงเทพจะได้แบบแหม่น่ามาทำคลิปด้วยกันมากเลยค่ะ
ก็มีบ้านอยู่ที่นู่นค่ะก็ไปไปมามากับที่นี่
อ๋อจริงปะ
ใช่ค่ะมีบ้านอยู่ปทุมค่ะหนูก็เลยอยากเข้ามอทอไง
ทางสะดวกเลยค่ะน้องปามี่
<laughs> แล้วพี่จะขำทำไมคะ
น้องปามี่ชอบคนอย่างพี่ไหมคะหรือว่ารำคาญ
ก็น่ารักดีค่ะ
น่ารักดีใช่ไหมถ้าเกิดเรามาถ่ายคลิปกันสักคลิปหนึ่งเป็น GoPro vlog อย่างเงี้ยสนใจไหมคะ
ได้ค่ะวอล์กอะไรดีคะ
ก็แบบไปเดทไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
<laughs> เลิศมากค่ะน้องปามี่น้องน้องคนนั้นเล่น Roblox ไหมคะ
เล่นค่ะ
เล่นหรอน้องน้องรู้จักช่องที่ชื่อว่าเวฟนะไหมคะ อาจจะยังใช่ไหมอะ อาจจะยัง <laughs> แชทบอกว่าโครงหน้าน้องสวยมากนะคะ
หมายถึงอะไรคะ
แชทสดนะคะคนดูพี่อะ
ฮะ โอ้ยงั้นหนูต้องรีบไปดูแล้วค่ะอยากเห็นหน้าตัวเองตอนนี้ว่าเป็นยังไง
เลิศมาก
อยากเห็นหน้าหนูด้วย
แชทบอกว่ารับคนเลี้ยงน้องไหมว้าว spoil กันรัวๆเลย
ตื่นเต้น เฮ้ย
spoil กันรัวๆเลย
เฮ้ยอะไรจริง
spoil กันรัวๆเลย
อันนี้ไลฟ์จริงอันนี้ไลฟ์จริง
ไลฟ์จริงเลยค่ะจริงจังไม่จริงโจ้เลยค่ะ
นึกว่าตอนแรกนึกว่าล้อเล่นนะคะ
น้องข้างหลังชื่ออะไรนะคะ
เฟชชี่ค่ะ
เฟชชี่อะน้องปามี่น้องปามี่เปิดช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งให้น้องเฟชชี่ดูหน่อยค่ะเห็นไหมที่พิมพ์ไปอันนี้ให้น้องเฟชชี่โดยเฉพาะเลยค่ะอุ้ยชื่อน่ารักจังเฟชชี่ชอบจังเลยวะ
เฟชชี่กับปามี่ไงคะคล้องจองกัน
เออเฟชชี่เหมือนเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่ไงเฟชชี่เฟชชี่ต้องไปดูนะต้องไปติดตามช่องนี้โหคนดังนะเนี่ย
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
โอเค
ไม่เท่าไหร่กี่โมงคะอันนี้พี่เล่น map อะไรคะส่วนใหญ่
พี่เล่นไปเรื่อยค่ะน้องปามี่คะอย่าลืม inbox IG พี่มานะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยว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 จะไปประมาณสักตุลาไม่ก็พฤศจิกานี่แหละค่ะ
ได้พี่จะจดไว้ให้เลยนะเอาจริงนะ พี่เอาจริงๆนะ <laughs>
ไอ้
พี่จะ plan ตารางงานไว้เลยนะคะถ้างั้นอ่ะประมาณเดี๋ยวแบบค่อยคุยกันหลังไมค์ก็ได้ค่ะน้อง
เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะคะว่าวันไหน
ได้เลยค่ะน้องปามี่แค่เราก็ต้องมี contact กันไว้ก่อนแค่นั้นนะคะ
เดี๋ยวไปแล้วนะคะแบตจะหมด
ได้เลยค่ะน้องปามี่พี่ขอแชททิ้งไว้หน่อยนะถูกไหมคะเขียนถูกไหมเราเรือกะลันมอม้า
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ถูก
เขียนยังไงคะ
เดี๋ยวหนูพิมพ์ไปในช่องแชท
เลิศมากค่ะน้องปามี่เป็นเกียรติมากค่ะที่แบบผู้ติดตาม สองพัน เลยนะคะเนี่ยอ๋อเขียนอย่างนี้เหรอทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไม่รู้ค่ะเกิดมาก็คือเป็นอย่างนี้เลย
อังคาโบนาร่า อังฮิปาคาโบนาร่า
หุย เจ๋งว่ะเพิ่งเคยเจอเนี่ยน้องปามี่
แล้วปกติเขา
ปกติเขาจะเขียนแบบที่พี่เขียนไงคะปอปาสระอารอเรือกะลันมอม้าใช่ไหมแชท
เขาเขียนยังไง ชื่อแปลกด้วย
ชื่อไม่แปลกค่ะแต่เขียนอะแปลกเนี่ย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 เห็นปะเวลาเขาเขียนอะที่พี่เคยเห็นอะจะเป็นอย่างนั้นอะเห็นปะปอปาสระอารอลิงกะลันมอม้า
อ๋อเพิ่งรู้นะคะหนูคิดว่า
แต่ว่าของหนู
ชื่อหนูเขียนอย่างนี้มาตลอด
เอาเหรอ
ก็ไม่เคยเจอคนเขียนอย่างนี้มา
พี่ว่าเท่มากอย่าเปลี่ยนนะคะเท่มากจริงๆอย่าเปลี่ยนเท่มากมี
<laughs>
TikTok ไหมคะ
มีค่ะ
เอาหมดเลยค่ะเอาหมดเลย
ชื่อเดียวกับ IG เลยค่ะ
นี่ใช่ป่าวะใช่ดิ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกถูก
เลิศมากค่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะน้องปามี่มีอะไรคุยกับพี่อีกไหมคะแบตจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ค่ะ <chuckles> โอเคเดี๋ยวต่อไป
ได้ค่ะ น้องปามี่พี่ขอ ปกคลิปก่อนค่ะ
ปกคลิป
ใช่ค้างเอาไว้ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่สวยไม่เอาเอาเอาใหม่
ค้างเอาไว้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ไปแคปเอา
<laughs> แต่พี่หนูเขินนะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปแคปเอาค่ะห้ามหลุดขำนะคะ
<laughs>
เลิศมากค่ะอุ้ยเก่งทั้งพี่ทั้งน้องเลยอ่ะกั้นขำได้ด้วยว้าวทำไมโอ้โหพี่แปลกใจกับน้องหน้าน้องมากเลยค่ะได้ศัลยกรรมไหมคะเนี่ยนี่
ไม่ค่ะแต่ก็อยากทำอยู่
นี่คือพ่อแม่ให้มาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะหน้าอ้วนอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โห หน้าสวยจัดเลยวะโคตรสวยเลยอะหน้าสวยมากเลยอะสุดยอดมากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศมากค่ะน้องปามี่โอเคค่ะไว้ยังไงก็ถ้า แวะมาอะไรก็ ทักมาบอกพี่บ้างนะคะ อ่าหรือไม่พี่ก็จะคอยส่อง
ได้ค่ะได้ค่ะ
story อยู่บ่อยๆนะคะ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย
อ่ะได้ค่ะบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับเฮ้ยแป๊บหนึ่งคลิปนี้ลงได้ IG เปิดวาร์ปเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับผมได้เลย บ๊ายบายจ้า
ค่ะ